สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Six of Wands Queen of Wands Two of Wands Three of Cups Death Nine of Cups Nine of Pentacles Page of Wands Ten of Wands Three of Swords ค่ะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ การงานในช่วงตอนนี้ถือว่าตัวคุณได้รับตำแหน่ง มันเป็นตำแหน่ง เป็นโอกาส เป็นรางวัลที่คุณจะได้รับสำหรับชาวราศีพฤษภ หรือใครที่ทำงานในหน่วยงานในองค์กรนะคะ เหมือนกับจะได้เลื่อน ได้รับตำแหน่ง ได้ยศนะคะ มีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ มีตำแหน่งที่ให้คุณได้รับนะคะ ได้รับเกียรติได้ยศขึ้น แต่ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือทำอะไรหรือเป็นลูกจ้างเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานของคุณก็เหมือนมันจะโดดเด่นนะคะ โดดเด่นขึ้นในช่วงนี้นะคะ โดดเด่นขึ้น เด่นดังขึ้น เป็นที่น่าพอใจ เป็นที่จับตามองของหัวหน้างาน และก็คุณอาจจะได้รางวัลพิเศษได้อะไรที่มันตอบแทนเข้ามาในช่วงนี้ ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่คุณจะ ได้รับในช่วงตอนนี้ที่ผ่านมาเกิดจากการกระทำนะคะ เกิดจากการสะสมผลงานของคุณนะคะ การที่คุณรู้จัก เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การที่ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์ ความอดทนนะคะ การรักในสิ่งที่ทำ รักในงานที่ชอบ แล้วมันก็จะส่งผลทำให้คุณ ทำงานนั้นได้ประสบผลสำเร็จ บางครั้งอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ งานเดิมๆ งานเก่าๆ หรืองานที่มันเป็นงานที่เสี่ยงก็ได้นะคะ เป็นความเสี่ยงก็ได้ แต่ก็จะได้นะคะ คุณก็จะได้จากตรงนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงตอนนี้ เหมือนบางคน มีการขยับขยายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากกว่า1อย่างขึ้นไป กำลังมองดูนะคะ ในเรื่องของอนาคต แล้วก็ อาจจะเป็นงานที่2 งานที่3 หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอาจจะขยับขยายก็ได้นะคะ ไปในเรื่องของการ มองขยายสาขานะคะ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานก็อาจจะมีในเรื่องของ งานเสริมนะคะ งานเสริมหรืออะไรที่เข้ามาเพื่อที่จะ เพิ่มในเรื่องของรายได้เข้ามาก็ได้ในเรื่องของการงาน จะดูมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นและอีกอย่างคุณมีทีมงานมีลูกน้องคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณเขามาช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเหมือนเป็นมือขวาของคุณเลยก็ได้งานช่วงนี้เยอะไหมเยอะนะคะเยอะ หนัก แต่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับชาวราศีพฤษภคุณสู้นะคะคุณสู้จนสุดกำลังคุณแล้วคุณก็จะผ่านงานตรงนั้นมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะงานเข้ามาเยอะแต่ตัวคุณก็สู้และมันถือว่ามันเป็นบททดสอบของคุณรางวัลเกียรติยศ ตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะได้ปรับได้เปลี่ยนทำให้มันสูงขึ้นนะคะถือว่าเป็น ช่วงนี้โดดเด่นนะ โดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันนะคะในเรื่องของการงานอยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหม Nine of Wands Seven of Wands Four of Swords ไพ่บอกว่าบางครั้งคุณก็เหนื่อยนะคะบางครั้งคุณก็เหนื่อยแต่ไม่ท้อสู้จนสุดกำลังสู้ด้วยความสามารถความพยายามวิชาความรู้ที่คุณมีเทคนิคต่างๆและคุณจะผ่านมันไปได้เหมือนกับได้รับชัยชนะนะคะได้รับชัยชนะกลับมาสู้เนี่ยนะคะเหมือนนักรบเลยนะคะสู้ไม่ถอยแล้วตัวคุณก็จะพิชิตกับปัญหานั้นได้โอกาสนะคะสิ่งต่างๆที่มันสมควรที่จะมันเป็นของคุณอยู่แล้วคุณก็จะได้รับบางครั้งรู้สึกเหนื่อยเห็นไหมเหนื่อยท้ออยากพักนะคะทำงานเกินตัวแต่สู้นะเห็นไหมคะสู้นะคะสู้ด้วยตัวคุณนะคะสู้ด้วยตัวคุณด้วยความสามารถด้วยเทคนิคด้วยวิชาชีพหรืออะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ในตัวด้วยทักษะแล้วคุณก็จะพิชิตมันได้นะคะพิชิตมันได้ด้วยตัวคุณเองเป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ที่คุณสามารถที่จะลุยนะคะลุยได้ด้วยตัวคุณแล้วมัน ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะตอบย้อนกลับคืนมาให้คุณได้ปิติได้มีความสุข ในสิ่งที่คุณทำนะคะคุณเห็นผลที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะผลตอบแทนที่มันดีดีงามดีมากๆในช่วงนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การงานดีก็ส่งผลให้ในเรื่องของการเงินของคุณดีขึ้นด้วยนะคะได้รับโอกาส การลงทุนนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะได้จากคนสนิทนี่แหละนะคะไม่ไกลไม่ไกลตัวคุณหรือจะได้รับเงินทุนจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะมากกว่าคุณนะคะเป็นหัวหน้างานหรือคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเขาอาจจะมีในเรื่องของทุนนะคะให้กับตัวคุณได้ไปสานต่อได้เอาไปลงทุนได้ไปขยับขยายธุรกิจกิจการของคุณก็ได้ในเรื่องของการเงินทำให้ตัวคุณดูมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วก็หนักแน่นมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามี background มีคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะทำให้คุณ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็คนอื่นเขาก็เชื่อในสิ่งที่คุณทำแล้วก็คอยสนับสนุนคอยผลักดันให้คุณเจริญเติบโตนะคะในเรื่องของการเงินไปเรื่อยๆนะคะขอให้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันในเรื่องของการเงินนะคะอยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหม Seven of Swords Nine of Cups The Tower อาจจะได้เงินมาแบบลับๆนะ อาจจะได้เงินมาแบบลับๆนะคะหรืออะไรที่มันเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะอาจจะได้เงินมาลับๆหรือใครบางคนอาจจะได้เงินจากการไปติดต่อเจรจานะคะจากสถาบันการเงินก็ได้นะคะมีคนนำมาให้นะคะมีคนนำโอกาสมาให้นำข่าวดีนำโชคดีนำสิ่งดีๆมาให้หรือ จะต้องมีการ สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืองานที่หรือเงินที่เหมือนกับว่ามันเป็นเงินที่ ต้องแลกกับอะไรบางอย่างหรือเงินที่เหมือนกับคล้ายๆกับ เงินประกัน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับมันมีการสูญเสียก่อนถึงจะได้อาจจะเป็นเงินประกันก็ได้นะคะคุณจะได้เข้ามาในช่วงตอนนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงตอนนี้ แฮปปี้มากเลยนะคะมันคือความสุข มันคือความสุขการเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์นะคะมันคือการออกงานแล้วก็ได้พบปะผู้คนความรักของคุณดีงามคนรักเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะแต่พยายามอย่าจับปลาสองมือนะคุณค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะแล้วก็มีออร่ามากในช่วงนี้คุณจะดูมีเสน่ห์ไม่ว่าจะไปอยู่ที่แห่งใดนะคะคุณดูมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามมากพฤษภในช่วงตอนนี้คุณก็รู้จักบริหารเสน่ห์ของคุณเป็นอย่างดีซะด้วยสินะคะจนบางครั้งมันมีเข้ามามากกว่า1คนขึ้นไปเพราะฉะนั้นอยากให้ระวังเรื่องในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ เห็นไหมคะสามดาบเข้ามาระวังในเรื่องของรักสามเศร้าไปหลงรักคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีเจ้าของแล้ว มาหลงรักคุณนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะหรือตัวคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะแต่ก็ไปหลงรักใครอีกคนก็ได้มันหมายถึงรักสามเศร้าเจ็บปวดหัวใจนะคะพยายามนะคะพยายาม ต้องเข้าใจ สถานะเป็นไปที่มีอยู่นะคะที่เป็นอยู่ทำให้มันดีที่สุดสำหรับชาวพฤษภเพราะว่าช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ คนที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินในช่วงนี้จะใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเพย์บอยนิดนึงนะคะใจกว้างใจดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดูสวยงามไปหมดทำอะไรมันก็ดูมีเสน่ห์มีแต่คนหมายปองมีแต่คนจับตาจ้องมองคุณอยู่ในช่วงนี้คุณเนื้อหอมมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณดูเข้าตากรรมการมากเลยในช่วงตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับยืนอยู่บนเวทีเหมือนดาราคนหนึ่งเลยนะคะถูกแสงสปอตไลท์ส่องเข้ามาแล้วมันทำให้คุณดูโดดเด่นนะดูมีเสน่ห์นะคะดูมีเสน่ห์มากในช่วงตอนนี้ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหม Eight of Wands ความรักนะคะ แล้วก็ Two of Swords Five of Cups เลือกไม่ได้ ไม่อยากเลือกนะคะ มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา แล้วก็เป็นในเรื่องของความรักที่ไม่อยากที่จะเลือกใครเห็นไหมนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้านะ รู้สึกเสียดาย บางคนกังวล แต่สิ่งดีๆ คนที่อยู่เคียงข้างอยากให้คุณมองมากกว่านะคะ ไม่ต้องไปตามหาความรักจากที่ใด คุณอยู่ณจุดของคุณแล้วอยู่กับคนที่เขารักคุณมากกว่านะคะ กว่าที่คุณจะไปตามหาความรักจากใครคนอื่นนะคะ ที่เขาไม่สนใจคุณ เพราะฉะนั้นมองย้อนรักตัวเอง แล้วก็รักคนที่เขารักเราดีกว่านะคะ Eight of Wands มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ด้วยความมั่นคง ด้วยความเข้าใจ คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมาด้วยดี จะเจอคนที่ใช่และเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วย อาจจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่ก็ได้ หรือเป็นการเริ่มต้นกับคนเก่า แต่เป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ถึงได้บอกว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่า อย่าไปเสียใจอะไรมากมายนะคะ หันมองย้อนกลับมารักตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง รักคนที่เขารักเรา คุณจะเข้าใจความรักมากยิ่งขึ้น อย่าไปงมงาย อย่าไปเสียดายเสียใจ หรือยังเลือกหรือยังลังเลกับอะไรที่มันไม่จริงอะไรที่มันไม่ใช่ ถ้าไม่อยากเลือกก็ไม่ต้องเลือกนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปในเรื่องของธรรมชาติ แต่ถามว่าโอกาสเข้ามาไหม เข้ามา การเริ่มต้นที่ดีไหม ดีนะคะ ดี ขอให้คุณเข้าใจในเรื่องของความรักในสิ่งที่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับอะไรมากเกินไป ที่สำคัญคุณต้องรักตัวเอง แล้วก็สนใจคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ให้ความใส่ใจกับคนรอบข้างให้มากที่สุดนะคะ ให้มากที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2567 สำหรับในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ก็จะ จบเพียงเท่านี้ละกันนะคะ ให้คุณได้นำไปปรับใช้นะคะนำไปปรับใช้ นำไปเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ